สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักสำหรับราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2020 วันที่ราศีกรกฎยึดตามแบบตะวันตกนะคะ รับชมควบคู่ได้ทั้งไทยตะวันตก แต่ขอให้ยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไป 4 หัวข้อ วันที่นะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่าง พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ ส่วน Instagram สำหรับครอบครัวเราทุกท่านนะคะ ที่สนใจวัตถุมงคลและหินมงคลเพื่อเพิ่มพลังงานทุกด้านค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นราศีกรกฎ เริ่มจากความรักที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ถ้าท่านใดใครคนนั้นไปมีคนใหม่คุณไม่ต้องการเขาแล้วให้ไปดูที่หัวข้อคนโสดค่ะ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็น คู่ที่เป็นประเด็น โอเค Main Energy ของคุณเป็น Three of Swords คุณกำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยา รับมือกับความเป็นจริงนะคะ เพื่อที่จะพร้อมในการเริ่มต้นใหม่ แต่คุณยังคงคิดถึงอยู่นะ Energy ไม่คุณก็เขา เอาละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง เอาละค่ะ Two of Pentacles และ Five of Cups ขอโทษค่ะ Five of Pentacles Main Energy หลักช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของการเรียกได้ว่า ผ่านขั้นตอนของการเยียวยา การรื้อฟื้นความรู้สึก การเริ่มต้นใหม่นะคะ เรียกได้ว่าอาการฟื้นและอาการเริ่มดีขึ้น แล้วก็บางท่านอยู่ในช่วงของการกำลังเตรียมตัวที่จะ move on นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช่ค่ะ อาจจะเกิดจากสถานการณ์ third party รักสามเศร้า หรือว่าคนรอบข้างทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณนั้นยุติลงไปนะ หรืออาจจะสถานการณ์โดยรวมจากคนครอบครัวจากเรื่องงานที่ไม่ประสบความสำเร็จความไม่ลงตัวในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ตัวคุณเป็น Page of Swords นะ คุณก็เตรียมความพร้อมในการที่จะก้าวต่อไป แต่มันก็ไม่ง่ายนะ การก้าวเดินต่อไปของคุณเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ตัวคุณยังคงคิดถึงเขานะ Page of Swords Energy ของการสปายการส่องคุณอาจจะยังคอยดูเขาอยู่ อาจจะนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะอาจจะส่องเขาในโซเชียลก็ได้ หรืออาจจะสับกันได้ vice versa นะ ทีนี้ energy ออกมาเป็น Six of Wands ที่ตัวเขามีเกณฑ์การ move on การเริ่มต้นใหม่นะแล้วก็มีเกณฑ์การ เขาใช้ชีวิตเนี่ยในช่วงเวลานี้เหมือนกับเขาโฟกัสไปที่เรื่องการพัฒนาตัวตนของเขา หรือว่าเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าเรื่องงานเรื่องเงิน มองดูคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่ว่าเขาน่าที่จะโฟกัสไปที่เรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานของตัวเขานะคะจะเป็นส่วนใหญ่ ถามว่ามีคนคุยไหมในช่วงเวลานี้เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสไปที่มีคนคุยนะเขาโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงิน คุณอาจจะดีกว่าคนที่เขาในเวลานี้ พอห่างกันไปแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอยากที่จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่ต้องบอกว่าแบบนั้นเพราะว่า Six of Wands ใช่เขาคิดถึงคุณ คุณทั้งคู่อาจจะคิดถึงกัน คิดถึงเรื่องราวดีๆ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นรักที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่า Ten of Wands มาบอกว่าแม้ว่าจะคิดถึงยังไงสิ่งที่เขาจะทำก็คือการ move on การพยายามที่จะก้าวต่อไป ตัวคุณเองเป็น Temperance ค่ะ คิดถึงเขาบ้างในบางเวลา พยายามเยียวยาจิตใจ แล้วก็พยายามที่จะไปต่อนะ แต่ Temperance ออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ระหว่างคุณกับเขานะ อาจจะยังคุยกันอยู่ คือยังไม่ถึงขั้น no communicate ซะทีเดียว หรือไม่คุณก็เขาเร็วๆนี้อาจจะมีข้อความทักทายไปด้วยความรู้สึกห่วงใย อาจจะมีการทักทายพูดคุยในเรื่องของการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้น แต่ในเรื่อง relationship บอกเลยว่าทั้งคุณและเขาต่างก็รู้คำตอบดีว่ามันไปต่อไม่ได้นะ ความรักครั้งนี้จะจบลงแบบเงียบๆนะ เหมือนค่อยๆปิดสวิตช์ห้องนอน ห้องส่วนตัว ห้องนั่งเล่นทีละห้อง ทีละห้อง ทีละห้อง คุณอาจจะทิ้งให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเงียบเหงามานาน หรืออาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แม้ว่าจะเคยมีกันและกัน แต่มันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว บางท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง financial นะ ถ้าคู่ไหนเป็นคู่สามีภรรยาหรือคู่รักที่ คุยกันมานานนะคะ เป็นไปได้ว่าเรื่องเงินเรื่องคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณทั้งคู่ต้องห่างกันไป ในที่โมว่า juggling ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูเหมือนตัวคุณน่าจะมีคนเข้ามาคุย แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้หรือตัวเขาอาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน มองดูโดยรวมแล้วมีเกณฑ์การ move on แต่มีเกณฑ์ว่าคงจะยังคุยกันอยู่ หรือมีเกณฑ์ถ้าได้กลับมาคุยคงจะคุยในลักษณะเป็นห่วงเป็นใยปรับความเข้าใจแล้วก็ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตนะ keep an open mind energy ออกมาบอกว่า worth waiting for ถ้าคุณคาดหวังที่จะให้กลับมาคุยเป็นกัลยาณมิตรที่ดี Energy ออกมาบอกว่ามันได้นะ มันก็คุ้มค่า คุณจะต้องเปิดใจและซื่อสัตย์กับความรู้สึกอีกครั้ง แต่ถ้าคุณคาดหวังจะพบเจอรักครั้งใหม่ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอนะคะ จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งแหละนะคะ หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจก็เป็นไปได้นะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่า มีหนทางเกิดขึ้นใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะมีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่พูดคุยปรับความเข้าใจทั้งผู้อ่านมองดูทั้งคุณและเขาต่างฝ่ายต่าง move on แล้วก็มี new relationship มากกว่านะทีนี้ในช่วงเวลานี้บางท่านถ้ารู้สึกเครียดหาทางออกไม่ได้คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะ คนที่เขามีประสบการณ์เอาละมาถึงคุณคนโสดกันบ้าง คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความรักคนโสดราศีกรกฎค่ะ ขอทราบความรักคนโสดราศีกรกฎ คนโสด Energy ขึ้นมาเป็น The World คุณอาจจะพบรักแดนไกลก็ได้นะหนนี้อาจจะเป็น long distance ค่ะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แต่คุณยังลังเลค่ะคุณยังไม่พร้อมนะ ไหนดูซิ คุณคนโสดในช่วงเวลานี้ คุณยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ครั้งใหม่แน่ๆต้องบอกว่าแบบนั้น ยังมี energy ของความรู้สึกเดิมๆวนเวียนอยู่ energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณมองหาสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่เกิดขึ้นมาหรือว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนที่อยู่การย้ายถิ่นฐานเกี่ยวกับเรื่องการงาน บางท่านอาจจะพบรักเป็น long distance สำหรับบางท่านหรือเริ่มมีคนคุยเป็น long distance แต่ Two of Swords ออกมาบอกว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะเพราะคุณไม่มั่นใจยังรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามาคุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่คนที่คุณคาดหวังที่จะอยากอยู่ด้วยหรืออยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วย Four of Pumpkins มีคนเข้ามาค่ะ อาจจะเข้ามาในลักษณะรู้จักกันในเรื่องของงานนะหรือคนรอบข้างบ้างอะไรบ้างหรือมีคนมาแอบชอบบ้างนะแต่ที่ออกมาบอกว่า Four of Cups ขอโทษค่ะ Four of Pentacles หรือ Four of Pumpkin เนี่ยออกมาบอกว่าคุณในเวลานี้ห่วงความเป็นส่วนตัวมากหรือบางท่านอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อมในเรื่องความสำเร็จส่วนตัวของคุณในเรื่องการงานการเงินคุณต้องการเตรียมความพร้อมซะก่อนที่จะเริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์ นะ Energy ของคุณผู้อ่านมองดูแล้วมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจองานใหม่แบบกระทันหันที่ทำให้คุณ มีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้น และเรื่องการงานก็อาจจะนำพามาซึ่งรักครั้งใหม่ ซึ่งคนคนนี้มี energy ที่แตกต่างออกไปนะคะ อย่างที่ป่านบอกมีความต่างกันเยอะ ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน อายุต่างกันเยอะอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรและธาตุน้ำ Temperance และ Devil คุณกำลังพยายามเคลียร์ toxic บางท่านเนี่ยอาจจะเป็น โรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคนอนไม่หลับ เจจี้ออกมาบอกว่าคุณจะต้องอยู่ในช่วงของการดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพื่อเตรียมพร้อมกายใจสำหรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจนับจากนี้ประมาณ 4 เดือนมากกว่า เพราะว่า energy มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น แล้วก็ตัวคุณเองก็ happy ในช่วงเวลานี้คือยังไม่อยากมีใครนะ เอาละ give your relationship a chance Pay attention มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าคุณไม่ถูกใจแน่ๆนะ คุณต้องการอะไรที่มันแตกต่างออกไป แต่มันเป็นอะไรที่มั่นคง คุณไม่ต้องการให้ได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆ ดังนั้นคุณไม่อยากจะ เหมือนกับมีใครก็คุยๆไปแบบนั้นนะ คุณต้องการโฟกัสไปที่คนที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกัน Archangel มีอะไรอยากจะบอกคะ เอาละ helpful people ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้รับโอกาสในเรื่องการงานจากคนรอบข้างให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะมีใครพยายามเป็นแม่สื่อแม่ชักพ่อสื่อพ่อชักให้คุณได้พบเจอกับรักครั้งใหม่นะ มีความเชื่อและศรัทธาอีกครั้งหนึ่งในทุกๆเรื่องในสิ่งที่คุณนับถืออยู่ แล้วก็ศรัทธาในตัวคุณเองด้วยว่าในท้ายที่สุด คุณทุกคนก็มีคนของคุณนะคะ เอาละมาถึงสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจนเรามาดูกันหน่อย อัปเดตสถานการณ์กันสักนิดนึง ขอทราบสถานะไม่ชัดเจน ราศีกรกฎ คุณรอเวลาต้องบอกแบบนั้นค่ะ คุณรอให้เขาเป็นฝ่าย take action ไหนดูซิ สถานะไม่ชัดเจนคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกเร็วๆนี้ ที่ต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าในเวลานี้เหมือนคุณหยุดรอดูสถานการณ์มากกว่า คุณอาจจะเริ่มมี new relationship เข้ามาแล้วในช่วงเวลานี้ระหว่างที่ดีลกับคนที่ไม่ชัดเจนคนนี้อยู่คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนิ่งมากจริงๆค่ะ นิ่งเหมือนกับไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำนะแต่ว่าในความนิ่งเนี่ยผู้อ่านมองดูเร็วๆนี้คุณอาจจะรับข่าวคราวแบบกระทันหันจากคนคนนี้หลังจากที่คุณรอมาสักระยะ เขาอาจจะกลับมาชัดเจนกับคุณในระดับที่คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์เลยก็ได้ ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าโอเค คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเหมือนกันนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะ communicate ติดต่อสื่อสารกลับมาในลักษณะที่คุณเรียกได้ว่า unexpectation คือไม่คาดฝันนะ energy ของ Eight of Swords คือมันไม่คาดคิดนะ เพราะว่าเขาเงียบไป เงียบไปเพราะว่าคิดค่ะ ความเป็น King of Swords คือการใช้ความคิดนะ King of Swords ไม่ตัดสินใจอะไรตามอารมณ์ตามความรู้สึก ใช้สมองค่อนข้างเยอะมากๆ คิดดีแล้วตกผลึกแล้วตัวคุณเองก็รออยู่ เพราะในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงในความรู้สึกด้วยกันทั้งคู่แหละนะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้มีความรอบคอบในการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ใน step ของคู่รักนะคะ เขาอาจจะมีประสบการณ์มาก่อนหรืออาจจะสลับกันแต่ว่าเขาต้องการความมั่นใจนะเร็วๆนี้ในเดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์การพูดคุยกันถึงเรื่องความชัดเจน แล้วก็เป็นไปในลักษณะที่คุณรู้สึก มีความสุขพึงพอใจ happy แต่ในท้ายที่สุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้คงยังจะต้องดูกันยาวๆนะคะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าตัวคุณนะคะอาจจะเหมือนกับยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขากลับมาชัดเจนอะมันชัดเจนอยู่ได้นานแค่ไหนนะตัวคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกด้วย อาจจะมีใครเข้ามาระหว่างนี้ให้คุณต้องตัดสินใจเลือกด้วย ว่าในท้ายที่สุดคุณจะเลือกใครประมาณนี้นะคะ Energy Four Wands Energy ของ Soulmate และ Five of Wands ง่ายๆมากค่ะ ถ้าใครคือคนที่ใช่ มันจะมีหนึ่งในนี้ใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะธาตุน้ำนะสาม energy นี้เข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณจะต้องรู้ได้ว่าถ้าใครเป็นตัวจริงของคุณน่ะ เขาจะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ และต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ คนคนนี้เข้ามาอาจจะชัดเจนในระดับคู่รัก แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเขาเป็นคนนิ่งเงียบ แล้วคุณไม่ชอบการสื่อสารที่มันนิ่งเงียบ และต้องคอยตามอะไรประมาณนี้ นะแต่ว่ากับอีกคนที่กำลังจะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในความรู้สึกคุณมากกว่าแล้วก็หนึ่งในนี้ค่ะจะมีใครบางคนที่ต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตก็สามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองได้เช่นเดียวกันคุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวคนคนนี้เท่าไหร่เลยนะแม้ว่าเขาจะกลับมาชัดเจน This could be the one เอาล่ะคุณพร้อมแล้วสำหรับความรักความโรแมนติกนะคะ ใครบางคนที่ใช่จะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะมี passion ต่อกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่โฟกัสมาที่การใช้ชีวิตนะคุณอาจจะมี life partner past life เข้ามาในชีวิตนับจากนี้หมายถึงเป็นคนที่ชัดเจนในระดับที่คิดถึงอนาคตร่วมกันนะ หรือคนคนนี้แหละจะพยายามทำให้คุณมั่นใจในอนาคตวันข้างหน้า ตัดสินใจเลือกได้ไม่ยากค่ะ เอาละ energy ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าความสัมพันธ์จะมีเกณฑ์การพัฒนาขึ้นและคุณจะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือก Ask your angels หมายความว่าคุณอาจจะต้องให้เวลาตัวเองในการอธิษฐานภาวนาขอคำตอบบ้างว่าคุณต้องการใครไว้ในชีวิตจริงๆนะคะถามหัวใจตัวคุณเองดูอยู่ในที่เงียบๆทำใจให้สบายแล้วก็ ในท้ายที่สุดนะคะความรู้สึกนะคะหรือความต้องการเนี่ยจะไม่โกหกตัวเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราทำอะไรที่มันฝืนแปลว่าไม่ใช่นั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีกรกฎค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เอาละขอทราบความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น Main Energy เป็น Three of Pentacles เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องร่วมสร้างร่วมทำร่วมกันเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างอนาคตแล้วแหละเนาะ การวางแผนครอบครัวการวางแผนอนาคตเกิดขึ้นนะคะ ว้าวเร็วๆนี้จะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ด้วย มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณนะ เพราะโดดเด่นมากในเรื่องของ Ace of Wands ค่ะ ข่าวสารอะไรบางอย่างจากคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องอนาคตวันข้างหน้าของคุณทั้งคู่นั่นแหละ มีเกณฑ์การเตรียมความพร้อมในเรื่องของเงินนะคะ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในการสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเอง มีเกณฑ์การรื้อฟื้นแผนการ มีเกณฑ์การรื้อฟื้นโครงการเก่าๆระหว่างคุณกับเขาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสำหรับบางท่านด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันทำมาหากินค่ะ คู่ของคุณจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิต Energy ของ Ace of Wands มันคือ Energy ของการมั่นหมายได้ด้วย ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเริ่มคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะในเรื่องของอนาคตนะ ซึ่งตัวคุณเองก็เป็น Queen of Wands นะ คุณก็มีความพร้อมพอสมควรในเรื่องของวุฒิภาวะในเรื่องของการงานการเงินนะ ในท้ายที่สุดความสัมพันธ์มันจะเริ่มพัฒนาขึ้น แล้วก็มั่นคงขึ้นในระดับที่เริ่มที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วล่ะ คู่ของคุณค่อนข้างจะให้เกียรติคุณมากเลย อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะ ทีนี้ High Priest กับ Knight of Wands ข่าวดีข่าวคราวที่ว่าเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าตัวคุณก็น่าจะรู้แหละ เร็วๆนี้มีเกณฑ์การเดินทางด้วยเพราะ energy เหมือนเป็น long distance คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องการเดินทางนะคะ เขาอาจจะเดินทางมาพบเจอคุณเร็วขึ้น หรือว่า offer คุณให้เดินทางไปพบเจอเขาก็เป็นไปได้ค่ะนะ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ทีนี้ energy ออกมาบอกว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนขอโทษค่ะ เป็นช่วงเดือนที่ communicate สื่อสารเยอะมาก เป็นช่วงเดือนที่คุณได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณในเรื่องของงานเงินและรายได้นะ เป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เริ่มมีการวางแผนการงานการเงิน เพื่อที่จะก้าวไปสู่การสร้างอนาคตร่วมกันนั่นเองแหมก็ถือว่าเป็นความรักที่มั่นคงดีทีเดียวนะสำหรับคนมีคู่ เอาละ Life Partner โชว์เลย มีเกณฑ์การได้ พูดคุย Reconciliation คือรื้อฟื้นนะคะ แผนการเดิมๆ บางท่านอาจรอคอยได้เจอกัน รอคอยได้อยู่ด้วยกันนะ อาจจะรอเรื่องเอกสารนานแล้วคนนี้ประสบความสำเร็จและ complete เตรียมตัวนะ ได้ย้ายไปอยู่กับคู่ของคุณที่ต่างประเทศแน่สำหรับบางท่าน บางท่านก็เตรียมตัวอาจจะมีเกณฑ์การคุยวางแผนอนาคต การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงาน หรือว่าการมั่นหมายอะไรประมาณนี้ด้วยสำหรับบางท่านนะ เอาละ romance ในช่วงพฤศจิกายนคู่ของคุณจะค่อนข้างโรแมนติกกับคุณมากเป็นพิเศษ นะ แล้วก็ จะมีเกณฑ์การพูดคุยการสื่อสารเยอะยังไงให้คุยกันในเชิงบวกเข้าไว้ อย่าไปนึกถึงปัญหาเยอะเพราะจะทำให้คุณทั้งคู่เครียด คิดถึง วันที่คุณต้องการที่อยู่ด้วยกันอยู่ยังไงอยู่แบบไหนพอเวลาที่เราเห็นเป้าหมายอะค่ะ เราจะสามารถหาทางเดินไปได้ร่วมกันนะ เพื่อให้เป้าหมายนั้นนะประสบความสำเร็จ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ